สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 672 นะครับมีพระสวยๆ26 รายการมานำเสนอนะครับพร้อมรายการหนึ่งของสะสมนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับก่อนรับฟังรับชมคลิปนะครับนี่เลย แอดไลน์เบอร์โทรนะครับ 0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ID ไลน์นะครับ MOORAM2 นะครับส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้นะครับ เริ่มรายการที่ 1 ของ EP ที่ 672 นะครับ ผมไลฟ์นอกสถานที่นะครับ ภาพไม่ชัดหรือว่าอะไรต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า พยายามจะทำให้ชัดที่สุดแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงสวยๆเลยนะครับนี่ ภาพจะมัวๆนิดนึงหรือเปล่าเนาะ เห็นไหมครับขอลองขยายขึ้นมานะ นี่นะครับรายการที่1นะครับ รายการที่2ก็เลี่ยมกรอบสแตนเลสนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงก็สวยงามนะครับอยู่ในกรอบสแตนเลสเหมือนกันนะครับ รายการที่3ก็เป็นพระ สมเด็จนะครับแต่นี่เป็นพระ มีนั่งอยู่บนกีบัวแล้วมีรัศมีแบบนี้นะครับด้านหลังก็เป็นยันแบบนี้คาดว่าเป็นสายวัดกิ่งแก้วนะครับ เลี่ยมกรอบสแตนเลสนะครับรายการที่3นะครับ รายการที่4เป็นพระสมเด็จนะครับสมัยใหม่ขึ้นมานิดนึงนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับเป็นเนื้อผงอิทธิเจนะครับอ่านว่าวัดถ้ำเขาบุญนาคนะครับ เป็นปี19นะครับเป็นสมเด็จหลังรูปเหมือนนะครับ สายนครสวรรค์นะครับวัดนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับ รายการที่4รายการที่5ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ มียันข้างๆ2ตัวไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนอะไรยังไงนะครับ เป็นเนื้อออก ผมดูทีนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับเป็นเนื้อดินนะครับ ทานโทษนะครับไม่ใช่เนื้อผงนะครับเป็นเนื้อดินนะครับ เป็นเนื้อดินเผาเลยนะครับมีจานแบบนี้นะครับมีแร่ด้วยนะครับ เป็นรายการที่5นะครับ รายการที่6เป็นรูปถ่ายเก่านะครับไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะครับ เลี่ยมกรอบวินเทจอย่างนี้เลยนะครับนี่ เป็นรายการที่6นะครับ รายการที่7เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงผมว่าเขา เนื้อดีนะนี่ พยายามเอาไฟมาจ่อใกล้ๆนะครับ เป็นรายการที่7นะครับ รายการที่8เป็นผ้าเนื้อดินนะครับ เป็นผ้าเนื้อดินขนาดเล็กนะครับเป็นเนื้อดินเผานะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงผมว่าเนื้อเขาดีนะ เป็นรายการที่8นะครับรายการที่8รายการที่9เป็นพระสมเด็จคะแนนนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงผมว่าเขาก็ ออกใบลานนะครับเป็นเนื้อผมผสมใบลานนะครับเป็นรายการที่9นะครับ รายการที่10เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญผิวไฟนะครับทองแดงนะครับหลวงพ่อชินราชนะครับเป็นเหรียญกลมนะครับหลัง สมเด็จพระนเรศวรนะครับเป็นเหรียญนะครับสวยๆเลยนะครับนี่เป็นเหรียญกลมนะครับ พิษณุโลกนะครับ รายการที่10นะครับ รายการที่11มาในกรอบสแตนเลสเลยนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับอยู่ในกรอบสแตนเลสแบบนี้นะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับเป็นเนื้อโลหะทองเหลืองนะ โลหะผสมนะครับเป็นรายการที่11นะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ รายการที่12เป็นพระกิ่งนะครับกิ่งหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ แต่ผมยังไม่ได้แกะดูนะครับผมไล่ในกรอบพลาสติกอย่างนี้ไปก่อนนะครับกรอบสแตนเลสไปก่อนนะครับเผื่อท่านใดชอบก็ให้ผมแกะได้อีกทีนะครับเพราะผมมากรุงเทพนะครับการไล่อาจจะติดขัดนะครับรายการที่13เป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านนะครับอยู่ในกรอบสแตนเลสเหมือนกันนะครับนี่ เหมือนเขามีเขียนนะเดี๋ยวผมดูให้นะครับ รายการที่13นะครับ ด้านหลังเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะครับของวัดช่างให้นั่นแหละครับแล้วก็มีฉายาด้านล่างแต่ต้องเอากล้องส่งนะครับถึงจะมองเห็นนะครับเป็นเนื้อว่านนะครับ นี่นะครับ รายการที่13รายการที่14เป็นเหรียญนะครับ โอ้ภาพไม่ชัดเลยนี่ เป็นเหรียญนะครับก็จะสะท้อนหน่อยนะครับนี่ เดี๋ยวผมดูให้อีกทีนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโลนะครับก็เขียนไว้อย่างนั้นนี่นะครับเดี๋ยวบังให้นะครับ เป็นเหรียญรูปไข่แบบนี้นะครับทองแดงนะครับ รายการที่14รายการที่15เป็น รูป ใบโพนะครับเป็นเหรียญกระไหลทองนะครับ ผมดูว่าเป็นนิกเกิลนะครับชุบนิกเกิลกระไหลทองนะครับเป็นสมเด็จโตออกวัดอินนะครับวัดอินนะครับนี่ รายการที่15นะครับรายการที่16ก็เป็นเหรียญเลี่ยมพลาสติกนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลย ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับหลวงพ่อทันใจนะครับด้านหน้าก็เป็นรูปเกจิที่สร้างนะครับของจังหวัดอะไรเดี๋ยวผมดูให้นะครับ วัดศรีมหาราชานะครับเขียนไว้อย่างนั้นนะครับวัดศรีมหาราชานะครับ ด้านหลังเป็นรูปหลวงพ่อทันใจนะครับเป็นพระพุทธนะครับเป็นเหรียญทองแดงรมดำนะครับ รายการที่16รายการที่20รายการที่16รายการที่17นะครับต่อไปเป็นพระนางพญาเนื้อดินนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับเนื้อค่อนข้างจะ เก่านะครับนี่ เป็นรายการที่17นะครับ รายการที่18เป็นพระผงนะครับ แต่สภาพผ่านการใช้ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนเลยนะครับ เขาเขียนมันจะอ่านไม่ออกนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับรายการที่18รายการที่19เป็นผ้าเนื้อชินนะครับ เป็นเนื้อชินอุ้มบาทแบบนี้เลยนะครับ หลังลายผ้านะครับหลังลายผ้านะครับ เป็นผ้าเนื้อชินนะครับ เป็นรายการที่19นะครับ รายการที่20เป็นผ้าปิดตานะครับปิดตา เลี่ยมอยู่ในกรอบสแตนเลสนะครับ จะสะท้อนหน่อยนะครับเป็นเนื้อใบลานนะครับ แต่ก็อยากไลฟ์ผิดถูกขออภัยนะครับเพราะว่ามันจะฉุกละหุกนิดนึงนะครับภาพอาจจะไม่สวยงามนะครับรายการที่20นะครับ รายการที่21อย่างไม่ค่อยปกติเลยนะครับ รายการที่21ก็เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญชินราชนะครับผิวไฟนะครับ นี่นะครับหลังพปลหรือว่าหลังอะไรนะครับวนดหรืออะไรสักอย่างนะครับผมอ่านไม่ออกว่าเป็นอะไรตัวย่อนะครับ บางแคธนบุรีนะครับ อ่านไม่ออกนะครับ ปี14นะครับประมาณนั้นนะครับผม ตัวย่ออ่านไม่ออกว่าเป็นตัวอะไรนะครับ รูปชินราชอย่างนี้นะครับสวยๆเป็นเหรียญผิวไฟนะครับ รายการที่21รายการที่22เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะครับทองแดงรมดำวัดเครือวันนะครับ ด้านหลังเป็นรูปปิดตาแบบนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับนี่ เป็นหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ พลาสติกเขาจะสะท้อนหน่อยนะครับ ก็พยายามจะทำให้ชัดที่สุดนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับภาพมันอาจจะไม่ค่อยคมชัด รายการที่22นะครับรายการที่23เป็นเหรียญในหลวงนะครับกระไหลทองนะครับมาในกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับนี่เหรียญมหาชนกใหญ่นะครับ นี่นะครับครบ23รายการนี้องค์ละ200 บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับ ส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับ24 25 26เป็นพระสมเด็จนะครับรายการที่24ออกน้ำมันนิดๆนะครับ เลี่ยมกรอบไม่ใช่เงินนะครับหลังเป็นรูปเหมือนแบบนี้นะครับ ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนแต่คาดว่าคล้ายๆจะเป็นท่านเจ้าคุณนอนะครับ แต่ว่าเนื้อออกน้ำมันสวยๆเลยนะครับ สมเด็จออกน้ำมันหลังรูปเหมือนผมว่าเจ้าคุณนอนะครับเพราะยันน้ำเต้านะครับ300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ รายการที่24รายการที่25ก็เป็นพระสมเด็จเก่านะครับลงรักนะครับ เลี่ยมกรอบไม่ใช่เงินนะครับจะลงยานะครับนี่ ด้านหลังเป็นกงจักรแบบนี้นะ แปลกดีนะครับไม่เคยเห็นนะครับ จะเป็นเนื้อผงนะครับหลังเป็นกงจักรนะครับ นี่ก็300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับถือว่าเป็นของแปลกนะครับกรอบไม่ใช่เงินนะครับ รายการที่25รายการที่26เป็นพระผงนะครับ เป็นพระผงนะครับกรอบก็ไม่ใช่เงินนะครับเป็น ผมดูว่าเป็น ชุบนะครับหลังก็เป็นแบบนี้นะครับเป็นเนื้อหาพิมพ์ทรงผมว่าเขาดีนะครับผ่านการใช้นะครับเนื้อตุ๊บตับดีเหมือนกัน รายการที่26นะครับนี่ก็300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับครบ26รายการนะครับ1ถึง23องค์ละ200 บาท24 25 26องค์ละ300 บาทนะครับ ส่วนนี้เป็นรายการของสะสมนะครับแต่วันนี้ผมเอาภาพปิดตามาเก่านะครับเป็นปิดตาล้มลุกลงรักเก่าเลยนะครับ เป็นพิมพ์ปั้นนะครับเรียกไม่ถูกว่าพิมพ์อะไรนะครับ นี่เอาที่300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นรายการพิเศษนะครับ ภาพไม่คมชัดหรือว่ายังไงก็ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผมมากรุงเทพนะครับ ไลฟ์อาจจะไฟไม่พอนะครับถ้าเกิดผิดถูกยังไงขออภัยด้วยนะครับ ไม่สะดวกยังไงก็ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับขอบพระคุณมากครับ